สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่กับขนมในเซเว่นนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะสโล
อืม
ก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะวันนี้น้องมะปาง นี่ไหน น้องมะปางนะคะ นี่เป็นสกุชชี่นะคะ ราคา ไม่รู้นะคะ
นี่
อันนี้ก็จะเป็น
จ้าตั้งหลังมากว้าว
สกุชชี่ปังปอนนะคะ
จะไปรูป
สกุชชี่ปังปอน
ว้าว
ไซส์มินินะ
เยี่ยม นะจ๊ะ จ้ะ
มินิมากมินิดูมินิ
จำกันมัน
มินินะ
ที่
อันนี้ก็เป็นของถูกๆนะคะ นี่เป็น ซาลาเปานะ อันนี้จำราคาได้แม่นเลย หอมด้วยเนี่ย หอมหอม อันนี้ด้วย มันหายไปอันนึงนะ
อืม
อันนี้นะสโล อันนี้มันก็จะเป็นอันนี้พิเศษนะ โดนัทนะไม่สโล ไม่สโลเลยเพราะมันแข็ง แต่มันพิเศษเพราะมันมีกระจก ว้าว ว้าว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  โอเคนะคะ ต่อไปเลยก็คือ ขนมในเซเว่นนี้ของเล่นเนาะของน้องมะปางของแขกรับ เชิญของเรานั่นเองนะ มีไฟด้วย ไหนแขกรับเชิญโผล่หน้ามาหน่อยเลยค่ะ